นี่สิเฮ็ดผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเด้อพี่น้อง สิมีหมู แล้วก็สิมีไข่เยี่ยวม้าแบบทอดแบบบ่ทอดแล้วก็สิมีไข่ดาวพร้อมจ้ะ เราก็ค้างน้ำมันไว้ให้มันร้อนเราก็เอา พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะจ๊ะเทลงไปเลย แล้วเราก็มาผัด พริกให้มันหอมๆจ้ะ พอแต่เราผัดผัดพริกให้มันหอมๆแล้วบัดทีนี้ เราก็มาเอาหมูใส่ลงไปเลยจ้า มื้อนี้หมูสิบ่ได้หมักเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหมูอั่น หมูสดสดจ้ะหมูสับ ใหม่ใหม่ล่ะ เพราะว่าทุกเทื่อนี่สิหมักหมูก่อน อันนี้สิเฮ็ดผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าก็เลยบ่หมักจ้ะ มันจะบ่ได้รสชาติอรรถรสของมัน เออ ผัดหมูไปจนมันสุกพู้นแหล้วพี่น้อง อืม พอแต่หมูสุกแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นซอสหอยพี่น้อง สองช้อนครึ่ง ก็สิมีน้ำตาล อืมน้ำตาลบ่ใส่หลายพี่น้องใส่ช้อนหนึ่ง แล้วก็สิมี ชูรส อันห่อนี่มันสิหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาห่อใหม่มาใส่บัดทีนี้ แล้วก็สิใส่รสดีไป มีรสดีแล้วก็มีซอสฝาเขียวพี่น้อง แล้วก็มาผัดใส่กันเลยจ้า ผัดจนเครื่องปรุงมันเข้ากันพู้นล่ะพี่น้อง พอแต่เครื่องปรุงมันเข้ากันแล้ว เราก็สิมาเอาถั่วลงไปเลยจ้ะ ถั่วมื้อนี้สิบ่ใส่หลายดอกเด้อ ใส่น้อยหนึ่งเพราะว่ามีสีสัน ว่ามีถั่ว มื้อนี้สิเน้นเป็นใบกะเพราเด้อพี่น้อง ใบกะเพราข้อยก็สิเป็นใบกะเพราแดง มันสิหอมหอม ข้อยมัก ข้อยก็เลยใส่ใบกะเพราหลายหลาย นี่ล่ะสิ่งที่ดีพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินเอง เรามักอิหยังเราก็ใส่อันนั้นล่ะ บ่คือเราไปซื้อเขาเดะ ข้อยใส่นิดเดียว หกเจ็ดใบแหมโอ้ข้อยละว่าบ่คักใจข้อย อันนี้ เราก็ผัดไปจนใบกะเพรายุบพู้นล่ะพี่น้อง ผัดให้มันใบกะเพรามันสิยุบจักหน่อย ข้อยลักซิมแล้วเด้อเมื่อกี้นี่เด้อ แซ่บแซ่บเด้ เออ มาเบิ่งหน้าตากันจ้าบัดทีนี้ หน้าตาสวยงามเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องมากินนำกันบัดทีนี้เห็นบ่ แซ่บแซ่บนำกันจ้า มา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 